ชยาสนาคตาพุทธาเจตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาต
วาจากัมมังปะทะขินังปะทะขินังมโนกัมมังปณิติ ปะทะขินัง นิกัตตวานนลบันตัตเทปตังขินเนยภวตุสัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพพุทธัง นัสตาสุทีภวันตุเตภวตุสัพ ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมัง นัสตาสุทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาสุทีภวันตุเต
อากาศมันร้อนไทย ไอ้บอลเอามาเรียนใช่ไหม กลับ
นี่ ต่อมา เกี่ยงกันอยู่ได้รับบุญ
ลุกมานี่ อ่ะเธอใส่ เอาเด็กๆยังไม่มา
ทุกวันเลยนะ ครับ
เดี๋ยวฉันเอาตังค์ก่อน สักครู่เจ้าค่ะ
ใส่ลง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 เออ
ได้แล้ว
<laughs>
ดูมัน เขาเหี่ยวจ้ะ ดูผิวนอกเหี่ยว เหมือนมีบุ๋มแต่ว่าไม่ใช่ข้างในสดใสค่ะ นมัสการค่ะ
กินมาเดินอยู่เฉยๆกินขอบไว้ กินขอบไว้กินขอบไปย่าง ย่างไม่รอด
ครับผม น้ำหมูใส่บาตรแล้วเนี่ย แสดงว่าใส่แล้ว เอาไหวไหมลูก ใส่แล้ว
ไม่เป็นไรครับ
นมัสการค่ะ
เจริญพรครับ
เดี๋ยวนี้ถ่าย มองไม่สุด เดี๋ยวหานั่นก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะอ่อนยกมือ ท่านเม้งยังไม่มา
หมดหมดแล้ว ก่อนเอา
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 